สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการตีครีมด้วยโฮโม สามร้อย วัตต์ของที่นี่นะคะ ตอนนี้หมอจาอยู่ที่ห้องแลบอะค่ะ เรากำลังตีครีมด้วยโฮโมจีไนเซอร์ขนาด สามร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ใช้ตีครีมขนาดน้อยที่สุดก็คือหนึ่ง หนึ่งกิโลนะคะ จนถึง ยี่สิบห้า โล ตีได้สบายๆเลยค่ะ มาดูเจ้าเนื้อครีมที่ใช้โฮโม สามร้อย วัตต์ในการตีนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ นี่คือเนื้อครีมเนี่ยหมอจาตีเสร็จละ หลังจากใช้เวลาในการตีประมาณ สี่สิบห้า นาที เพราะอันนี้จะเป็นตัวครีมที่หมอจาตีนะคะ เห็นเนื้อครีมไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆเนาะ นี่นะคะ จะเป็นเนื้อครีมตัวเนื้อเนี่ยค่ะ จะเนียนมาก สวยมากเลยค่ะ อันนี้ใช้โฮโมตัวเล็กของเรานะคะ สามร้อย วัตต์นะคะ ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ใช้ ใช้ตีเนื้อครีมได้สวยงามมากเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ ใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ แล้วเนื้อที่ตีออกมาก็จะสวยมากค่ะ ถ้าสนใจก็เข้ามาแวะชมที่โชว์รูมของกรีนพลัสได้นะคะ